สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Pleased to meet you เมื่อคลิปที่แล้วแคทจังได้พาเพื่อนๆไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับสวนสัตว์จากพี่ช่อแก้วและครอบครัวกันมาแล้ว และวันนี้เพื่อนๆจะได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับแมลง สัตว์ทะเล สัตว์ปีกกันนะคะ โดยช่อแก้วจะเป็นคนสอนน้องๆนะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้คำศัพท์กันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ตามแคทจังมาเลยค่ะ
ช่อแก้วว่าเราไปดูแมลงกันบ้างดีกว่านะ แมลงปีกแข็ง
Beetle B E E T L E beetle
แมลงปีกแข็ง มด
Ant A N T ant มด
เต่าทอง
Ladybird L A D Y B I R D ladybird เต่าทอง
ผึ้ง
Bee B E E bee ผึ้ง
แมลงปอ
Dragonfly D R A G O N F L Y dragonfly แมลงปอ
ผีเสื้อ
Butterfly B U T T E R F L Y butterfly ผีเสื้อ
แมลงสาบ
Cockroach C O C K R O A C H cockroach แมลงสาบ
ยุง
Mosquito M O S Q U I T O mosquito ยุง
ปลวก
Termite T E R M I T E termite ปลวก
ตั๊กแตน
Grasshopper G R A S S H O P P E R grasshopper ตั๊กแตน
หมัด
Flea F L E A flea หมัด หรือเหา
จิ้งหรีด
Cricket C R I C K E T cricket จิ้งหรีด
แต่พี่พิมพ์อ่ะชอบดูสัตว์น้ำมากกว่านะ มีตั้งเยอะเลยละอย่างเช่น เต่าทะเล ตัวใหญ่มากเลยล่ะค่ะ เราเรียกว่า
Turtle T U R T L E Turtle เต่าทะเล
ปลาวาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เราเรียกว่า
Whale W H A L E Whale ปลาวาฬ
ปู มี8ขา เราเรียกว่า
Crab C R A B Crab ปู
ปลา เราเรียกว่า
Fish F I S H Fish ปลา
กุ้ง ชอบกินมากเลยล่ะค่ะ เราเรียกว่า
Prawn P R A W N Prawn กุ้ง
ปลาไหล รูปร่างมันคล้ายงูนะคะ
Eel E E L Eel ปลาไหล
ปลาโลมา เป็นสัตว์ที่น่ารักและก็ฉลาดค่ะ
Dolphin D O L P H I N Dolphin ปลาโลมา
สิงโตทะเล ดูสิคะ เขี้ยวมันยาวยาว
Walrus W A L R U S Walrus สิงโตทะเล
แมงกะพรุน ตัวมันใสๆ บางตัวมีพิษนะคะ
Jellyfish J E L L Y F I S H Jellyfish แมงกะพรุน
ปลาหมึกยักษ์ เราเรียกว่า
Octopus O C T O P U S Octopus ปลาหมึกยักษ์
ฉลาม มันเป็นเพชฌฆาตแห่งท้องทะเล
Shark S H A R K Shark ปลาฉลาม
ปลาดาว เราเรียกว่า
Starfish S T A R F I S H Starfish ปลาดาว
กุ้ง lobster เป็นอีกชนิดหนึ่งของกุ้ง
Lobster L O B S T E R Lobster กุ้ง lobster
ปลาหมึก เราเรียกว่า
Squid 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 ปลาหมึก
แมวน้ำมันน่ารักและก็แสนรู้ค่ะ
Seal S E A L seal แมวน้ำ
ทีนี้มาดูส่วนต่างๆของสัตว์กันนะคะ ครีบ เราเรียกว่า
Fin F I N fin ครีบ
เกล็ดปลา เราเรียกว่า
Scales S C A L E S scales เกล็ดปลา
พ่อว่าเรามาดูนกกันบ้างดีกว่านะ นกกีวี เราเรียกว่า
Kiwi K I W I kiwi นกกีวี
นกขมิ้น เราเรียกว่า
Canary C A N A R Y canary
นกเงือก มันชอบอยู่ในป่าทำรังอยู่บนต้นไม้ใหญ่
Toucan T O U C A N toucan นกเงือก
นกพิราบ สัญลักษณ์ของสันติภาพ
Pigeon P I G E O N pigeon นกพิราบ
นกเขา มันมีเสียงขันที่ไพเราะ
Dove D O V E dove นกเขา
นกนางนวลชอบอยู่แถวทะเล
Seagull S E A G U L L seagull นกนางนวล
นกแก้ว มันชอบพูดตามที่เราสอน เราเรียกว่า
Parrot P A R R O T parrot นกแก้ว
ไก่งวง เราเรียกว่า
Turkey T U R K E Y turkey ไก่งวง
นกฮูกมักชอบออกหากินกลางคืน
Owl O W L owl นกฮูก
นกฮัมมิงเบิร์ดเราเรียกว่า
Hummingbird H Hummingbird Hummingbird นกฮัมมิงเบิร์ด
นกไนติงเกลจะพวกเดียวกับนกกางเขน
Nightingale N I G H T I N G A L E Nightingale นกไนติงเกล
นกยูง ตัวผู้จะมีแผงขนที่สวยงามมาก
Peacock P E A C O C K Peacock นกยูง
นกนางแอ่น รังของมันเราเอามาทานได้
Swallow S W A L L O W Swallow นกนางแอ่น
นกกระทุง เราเรียกว่า
Pelican P E L I C A N Pelican
นกขุนทอง มันพูดได้เหมือนกันนะ เราเรียกว่า
Myna M Y N A H Myna นกขุนทอง
นกกินปลา เราเรียกว่า
Kingfisher K I N G F I S H E R Kingfisher นกกินปลา
นกหัวขวาน ชอบทำรังบนต้นไม้ เราเรียกว่า
Woodpecker W O O D P E C K E R Woodpecker นกหัวขวาน
นกเพนกวิน อยู่ทางขั้วโลกที่มีอากาศหนาว เราเรียกว่า
Penguin P E N G U I N Penguin นกเพนกวิน
ห่านและลูกห่าน เราเรียกว่า
Goose G O O S E Goose ห่าน Gosling G O S L I N G Gosling ลูกห่าน
หงส์เราเรียกว่า
Swan S W A N Swan หงส์
นกฟลามิงโก เราเรียกว่า
Flamingo F L A M I N G O Flamingo นกแฟลมิงโก
ไก่โต้งก็คือไก่ตัวผู้นั่นเอง เราเรียกว่า
Cock C O C K cock ไก่ตัวผู้
ไก่ตัวเมีย เราเรียกว่า
Hen H E N hen ไก่ตัวเมีย
ลูกไก่ เราเรียกว่า
Chick C H I C K chick ลูกไก่
เป็ดและลูกเป็ด เราเรียกว่า
Duck D U C K duck เป็ด Duckling D U C K L I N G duckling ลูกเป็ด
เหยี่ยว เราเรียกว่า
Hawk H A W K hawk นกเหยี่ยว
นกอินทรีเราเรียกว่า
Eagle E A G L E eagle นกอินทรี
อีกา ตัวมันดำดำนะ เราเรียกว่า
Crow C R O W crow กา
นกกระจอก เราเรียกว่า
Sparrow S P A R R O W sparrow นกกระจอก
นกกระจอกเทศ บินไม่ได้หรอก
Ostrich O S T R I C H ostrich นกกระจอกเทศ
นกกระสา เราเรียกว่า
Stork S T O R K stork นกกระสา
ส่วนจะงอยปาก กรงเล็บ ขนนก และปีก เราเรียกว่า
Beak B E A K beak จะงอยปาก Claw C L A W claw กรงเล็บ Feathers F E A T H E R S feathers ขนนก Wing W I N G wing ปีก
อืม พ่อขาแม่ขาช่อแก้วเริ่มหิวแล้วอะไปหาอะไรทานกันดีกว่าค่ะ
ใช่ แม่ก็เมื่อยไปหมดเลยอะ
งั้นกลับกันเถอะลูก แวะหาร้านข้างทางดีกว่านะลูกนะ
เรามาทบทวนแมลงต่างๆ สัตว์น้ำและนกกันอีกทีนะครับน้องๆ
Beetle, ant, ladybird, bee, dragonfly, butterfly, cockroach, mosquito, termite, grasshopper, flea, cricket, turtle, whale, crab, fish, prawn, eel, dolphin, walrus, jellyfish, octopus, shark, starfish, lobster, squid, seal, fin, scales, kiwi, canary, toucan, pigeon, dove, seagull, parrot, turkey, owl, hummingbird, nightingale, peacock, swallow, pelican, myna, kingfisher, woodpecker, penguin, goose, gosling, swan, flamingo, cock, hen, chick, duck, duckling, hawk, eagle, crow, sparrow, ostrich, stork, beak, claw, feathers, wing.
ถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปสนุกๆจาก KIDCAT-TV และแคทจังเพิ่มเติม ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน่อยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ